ยายแหลม เฮ็ดหยังล่ะเฒ่าพ่อ
โอ้ย ว่าสิคั่วปลา
โอ้
ว่าสิลาบปลา
ได้ปลามาแต่ไสล่ะนี่
ปลาแก่เหลี่ยมมา ไปแก่เหลี่ยมมื้อนี้
โอ้ย กินแต่ปลาบ่เบื่อติ สองสามมื้อมานี่
เขาว่ามันค่อยสมองดี
เออ เดี๋ยวก็ปลายูซี่แน่ แล้วก็ปลายูโรตัสแน่ เออ มื้อนี้ไปเฮ็ดอิหยังมาก่อน
ไปแก่เหลี่ยม
ไปแก่เหลี่ยม
ไปผู้เดียวเลยเด้นี่
โอ้ ปลาเขาสูตรตัวนี้ไหม
เขาสูตร
แม่นบ่ เอาคือใส่มีดใหญ่แต่คั่ว
มีดโบราณ
โอ้ยเนาะ มีดใหญ่โพด มีดคั่วปลาแม่ก็มีดบางๆ นี่ตัวเว้ย โอ้ สวรรค์มีดคั่วปลาวะ ว่าสิไปฟันฟืนวะ
มัน
เอาจานร้อยมาใส่
มากันเด้อ
เอาจานร้อยพอดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ
เฮ็ดหยังล่ะพ่อ เฮ็ดหยังล่ะนุ่มโต
เอาคั่วปลาไว้
มาเบิ่ง มาเบิ่งคนคั่วปลามานะ
เอาใส่
นี่ โอ้ย คั่วปลา
เมื่อใดกินแต่ปลา กินแต่ปลา
เขาว่ามันค่อยสลาดเขาว่า
เซาคั่ว เซาคั่ว
<laughs> ไอ้แพ้บอกว่ายังฉลาดด้วย
แม่ เซาคั่วปลาแล้วนะ
เซาเฮ็ดหยัง
นี่ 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 พยายามบ่วงมาเลยนี่ พยายามบ่วงมาก็เลยเอามาให้ ได้ยินว่าอันอ่อมหนูแซ่บ
โอ้ ใส่บ่วงหวานปานนั้น
วาย ตัวบางแงงได้พอมันเป็นจอนฟ้อนมาได้นั่น
เอาอันมื้อคืนถามหาจานร้อย จานร้อยไปใส่บ่วง
ไปใส่บ่วงแม่ มาขึ้นแม่นี่ได้เลยเนี่ย
โอ้
เซาคั่วปลา มาคั่วบ่วง มาคั่วหนูนี่แม่
โอ้
ห่วย ห่วย เดี๋ยวห่วย เอาคั่วหนูก่อน ไปกินคั่วหนูแม่ เอามาให้นี่แม่
โอ้โห ยายแหลมขึ้นอยากนี่ล่ะ
ฮะ
อ่อมแซ่บๆ มาใส่ผักกระเดาจังน้อยก็คักว่ะ
ผักกระเดาก็ซื้อมาแล้ว
เออ โอ้ย แจ๋วเลย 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 ผมว่าเอาทิ้งปลาไปซะปะ
เอาทิ้งปลา
อ้อมหนู อ้อมหนู
คั่วไปเท่านึงก็สั่น
หลายคนก็อยากเห็นยายแหลมว่ารีวิวอ่อมหนูให้เมืองแนวนะ
ของแท้
อยากเห็นวิธีการยายแหลมเฮ็ดเป็นบ่อ่อมหนู
หมดเท่านั้นวะ
เนี่ย คักเลย แต่ว่าหนูบ่ทันตายเด้
ฮะ
ใส่บ่วงมาบ่ทันตายอยู่เด้นี่
ว้าย
ลุกคนไปน่ะดาว
บ่แล้ว บ่ได้มาใหม่ๆ สดๆ เลย เอาพอไว้นี่เด้อพอเด้อ เซาคั่วปลาแล้วมากินหนูนี่เด้อ
เออ เหลืออีกตัวเดียว เหลืออีกตัวเดียว
ใหญ่มันเล่นนี่เด้อ แต่ว่ามัดไว้อยู่ดอก มัดไว้อยู่ใน
โอ้ คือสิตัวใหญ่แต่เนาะ
เออ เดี๋ยวไปดังไฟให้ก่อน
โอ้ สุดยอด เฮาอ่อมหนูมื้อแลง แซ่บๆ เด้อบ่ แซ่บๆ เด้อมื้อแลง อ่อมหนูแซ่บๆ
คือพวกว่ะ
เออ ใส่ผักกระเดาให้ขมๆ อำลำจังหน่อย
ผักกระเดาก็ซื้อมาแล้ว
เออ เดี๋ยวเลย มื้อนี้ปลานี่เอาสิ เจ้าคั่วแล้วไปแช่ใส่ตู้เย็นไว้โลดไป
เออ เสียไปแต่หนึ่งมื้อเช้า
เออ เออ โอเคเลย
ที่แรกว่าสิลาบมันละ
เออ
เทิงสินก เทิงสิลาบนก โอ้ เทิงสิอันอ่อมนก เอาไปมามันหลายแนว
เอาสิ ผมว่าเอาอ่อมหนูดีกว่า คือมีแต่ผักกระเดากันบ่นำเจ้าเดี๋ยวนี้
ในผักกระเดามาเนี่ย
เออ เอาสิ มันต้องผักชีลาว ผักหอม ชีหอมเจ้ามีไป
บ่ วันมี
เอาไปซื้อตลาดไปเถอะ ขาดบ่ได้เด้พวกนี้
โอ้ ไปซื้อผักอีกเด้อ
ผักมาเฮ็ด
ผักขี้ไหลได้นั่น แม่หนูมาอ่อม สิอ่อมหนูได้บัด
เอาผักอีหยังแหน่
เอาผักชีลาวบ่ ผักชีลาว ผักชีจีน ผักกะเดา ผักแก่นขม มาใส่ขมอำลำ ไว้แซ่บปานหยังไป
เอาเงินมา
เงินอยู่ไหนล่ะบัด เออ ข้อยสิต้นฮ้อนถ่าเด้อ ลกหนูถ่า
โอ้ย รถกะขาอย่างบ่อยู่เว้ย ยากแต่นำพ่อครัวใหญ่ กินอีหยังก็กินแปลกๆ ยาก
อยากยอม โอ้ มา
เอามาเอานี่ผักนี่ สิเอาหลายปานใดเนี่ย
คือไว้แต่เช้า
ห่วย ตลาดนัดอยู่ใกล้ๆ นี่ เอา
ใส่เขาอยู่
เอา เดี๋ยวหนูสิใส่ดอก มาเอาผักไป
เอามาใส่มา
ออมลงไปแบบนี้
ใส่ละ หนูเอาไปใส่หนู
ไปหาเอาเด้อ บ่ฮู้นำเด้อ
ฮ้อนเลยเด้น้ำนี่ โอ้ย เบิ่งเดี๋ยวไปเอาหนูมาน่ะ เอาหนูมา อ่อมหนู อ่อมหนู อูหนอม นักโอนโยน โอ้ย ไปกวนบ่ ไปละ ทอดมึงก่อน ว้าย หนูจะได้นี่ อีกแล้ว ต้มกูอีกแล้วนี่ มันเป็นไงมันใช่เหรอฮะ